แต่ล่าสุดเจ้าตัวมีความเคลื่อนไหวแล้ว
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับมีการโพสต์ผ่านทางโลกออนไลน์จากผู้หญิงคนนี้นะฮะไปดูนะฮะใน Facebook ของเขานะครับเขามีการโพสต์แบบนี้ฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ถามไถ่กันมาค่ะ ข้อมูลที่ออกไปมีข้างเดียวบางอย่างไม่เป็นความจริงและถูกบิดเบือนยังไม่มีการให้ปากคำใดๆทั้งสิ้นในฝั่งเรารายละเอียดส่วนนั้นจะอยู่ในชั้นสอบสวนและได้มอบหมายทนายเป็นผู้ดำเนินการแล้วจุดประสงค์หลักคือยอมรับในส่วนที่ทำและใช้หลักฐานชี้แจงในส่วนอื่นๆแต่ขอไม่เป็นเครื่องมือให้ฝ่ายไหนๆทั้งสิ้นขออภัยท่านที่ติดต่อมาและเรานิ่งเฉยนะคะ ส่วนตัวได้ลาออกจากบริษัทตั้งแต่ต้นปี มีผล วงเล็บนะฮะแต่มีผลสิ้นเดือนนี้
ค่ะ
เพื่อมาพัฒนากองทุน VC จัดหา Seed Funding ให้สตาร์ทอัพไทยได้เข้าถึงแหล่งทุนเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีให้เติบโต และขยายสู่ตลาดต่างประเทศได้ ถ้าสนใจคุยกันเรื่องนี้ติดต่อมาได้ค่ะ
อ๋อมีโฆษณาด้วย
โอ้ยยังมี tie-in นะมี tie-in ส่งท้ายนะ
ม มีพ่วงโฆษณามาด้วยนะ ถ้าสนใจเป็นสตาร์ทอัพลงทุนอันนี้ติดต่อได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องคดีไม่คุย
นั่นน่ะสิอันนี้คือมีการชี้แจงสั้นเบื้องต้นนะแต่ว่ามันก็มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติผู้บริหารหญิงคนนี้คุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาฮะเพราะว่ามีข้อมูลว่าตัวเธอนั้นได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้มากความสามารถในวงการไอทีจบด็อกเตอร์นะฮะ
ค่ะ อืม
จบปริญญาเอกนะฮะเป็นอดีตผู้บริหารกลุ่มองค์กรภาครัฐนะฮะ เป็นอดีตกรรมการผู้จัดการนะครับและยังเป็นอาจารย์พิเศษ เป็นอาจารย์ด้วยนะแต่เป็นอาจารย์พิเศษสอนวิชาการจัดการโทรคมนาคมที่มหาวิทยาลัยชื่อดังอีกด้วย
อืม
แต่จากการตรวจสอบประวัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจปรากฏว่าเธอเนี่ยโดนดำเนินคดีข้อหาเมาแล้วขับมาแล้วฮะเมื่อปี 2565 และเป็นการโดนจับในจุดเดิมด้วยนะฮะ
ปี 65 โอ้
ก็แสดงว่าสงสัยบ้านแถวนั้นแหละ
เออ
สงสัยบ้านอยู่แถวนั้นก็ผ่านด่านก็เอาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งระหว่างที่ตำรวจดำเนินคดีเนี่ยนะครับเห็นว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ป่วนเหมือนกัน
อืม
มีการเอาเจลแอลกอฮอล์มาฉีดใส่ตำรวจด้วย
เฮ้ย
ตอนนั้นนะ ตอนนั้นแต่ว่าคราวนี้ถึงขั้นถีบหน้านะฮะ
ตอนนั้นไม่เป็นข่าวด้วยเนาะ
ตอนนั้นอาจจะไม่ได้เป็นข่าวไม่ได้ถึงขั้นว่าทำร้ายร่างกายแต่ว่าฉีดใส่ตำรวจแต่คราวนี้ถึงขั้นถีบหน้าใส่เจ้าหน้าที่นะครับซึ่งจากกรณีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
ล่าสุดนะฮะมีคำชี้แจงออกมาแล้วจาก Google ประเทศไทยนะฮะ โดย Google ประเทศไทยเขาออกจดหมายชี้แจงสั้นๆนะครับแบบนี้ฮะบอกว่าจากกรณีข่าวที่เกิดขึ้น Google ขอเรียนชี้แจงว่าบุคคลที่ถูกกล่าวถึงในข่าวได้ออกจากการเป็นพนักงาน Google ไปแล้วตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 นะฮะ
ค่ะ
โอ้โหนี่ก็คือแสดงว่ามันมีช่วงหนึ่งนะในคลิปที่ตำรวจเขาพยายามถามว่าคุณทำครั้งแรกหรือเปล่าล่ะถ้าคุณทำครั้งแรกคุณไม่ต้องกลัวมันก็แค่ไปประกันตัวนึกไม่เสียค่าปรับบำเพ็ญประโยชน์
อืม อืม
แต่ปรากฏอ้าวไม่ใช่ครั้งแรก
ค่ะ
นี่ไง
อืมเคยทำมาแล้วไง
เคยทำมาแล้ว
รอบที่แล้วก็รอดมาได้ไง
นี่ รอบที่แล้วก็รอลงอาญา
อา
รอบนี้ยังไงล่ะทีนี้
ค่ะ
ทำซ้ำนะฮะ
เดี๋ยวรอดูเพราะว่าทางตำรวจเขาก็ต้องส่งฟ้องศาลไปตามขั้นตอนนะคะ
ครับ